พาเพื่อนๆมาดูเกษตรหลังบ้านนะครับ วันนี้ วันนี้ผมก็ปลูก แตงกวานะครับ อันนี้เป็นแตงกวาปลูกได้อยู่ที่ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ อันนี้เขาเริ่มเริ่มจะแตกแล้ว นี่เริ่มแตกยอดสังเกตดู อันนี้มือเขา พร้อมที่จะเกี่ยวขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทำเป็นขางนะครับ ผมจะปล่อยให้เขา เลื้อยไปตามสวนหลังบ้านอย่างนี้นะครับ ก็คือจะปล่อยให้เขาตามธรรมชาติ อันนี้เป็นแตงกวานะครับ ของพันธุ์ พันธุ์สุริยานะครับ อันนี้ก็ เขาบอกว่าลูกดกเนาะ ก็เลยจะลองดูนะครับ อันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ สวนหลังบ้านที่ ที่ผมปลูกนี่ก็คือปลูกในในบ่อปูนนะครับ บ่อปูน ก็ครั้งแรกก็ปลูกไปแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ ลองครั้งที่สอง ครั้งแรกก็ได้ผลประสบความสำเร็จดีนะครับ ก็มีลูกดกให้กินอยู่ อันนี้ก็รอบที่สองลองมาปลูกช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะ ให้ลูกดกสมบูรณ์ดีนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจที่อยากจะทำเกษตรหลังบ้านก็ทำได้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับ ก็ปลูกหลายๆอย่าง นะครับ อันนี้ต้นทุเรียนผมก็ปลูกไว้ ปลูกไว้เผื่อ เผื่อเขาโตก็ลองไปลงดินดูนะครับ รอดไม่รอดค่อยว่ากันอีกทีนะ ตอนนี้เราปลูกไว้เฉยนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อนะ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะโตขนาดไหนครับ แต่ว่าสิ่งที่ ปลูกเป็นพืชล้มลุกแล้วก็ ให้ผลผลิตเราได้เร็วขึ้น ได้กินเร็วนะครับ ก็คือไอ้พวกแตงกวานี้ มันจะให้ผลผลผลิตเป็นอย่างดี อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วครับนี่ นี่คือแตกยอดแล้ว เนี่ยมือเขาออกมา เนี่ยแตก ยี่สิบวันเขาก็แตกเร็วนะครับ อันนี้เป็นผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปรอบนึงแล้วก็ มี น้ำซาวข้าวด้วยนะครับ น้ำซาวข้าวผสมใส่ชูรสลดไปแล้วก็เพื่อให้เขา กินทั้งรากเขาจะได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เลยใช้สูตรนี้ลองดู โดยการที่ว่าเราไม่ต้องไปฉีดยาบำรุงอะไรนะครับ อันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำ สวนหลังบ้านนะครับ ก็ลองทำดูครับ อันนี้ก็เป็นกันจอง จองนี้ก็โตเร็วนะครับ นี่ยอดออกตลอด นี่ครับ นี่มันกินไม่ไหวแล้ว ออก อันนี้ไม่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 ขยายพันธุ์แล้วครับ ก็จะปล่อยไว้ประมาณนี้แหละ นี่ครับ นี่ก็เป็นเกษตรหลังบ้าน ลองทำดูนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจอยากปลูก พืชผักหลังบ้านเรา ก็แนะนำซื้อกระถางมาแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมทำก็สามารถเอามาใช้ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ของเราได้ด้วย แล้วก็บำรุงต้นได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยน วิธีการปลูกได้หลายอย่างเลยนะครับ คือเป็นพืชล้มลุก ถ้าเราปลูกสลับปรับเปลี่ยนกันไปปุ๊บ เราก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายของเราด้วยนะครับ มีกินด้วย นะครับ ลองลองดูนะครับ ลองทำดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ